อ้าวสวัสดีครับ วันนี้ฮิบริเคียวยะ เกมรีบอนเข้าวันแรก แล้วผมมีอยู่ สองร้อยสองตั๋ว วันนี้ ผมจะสุ่ม สองร้อยตั๋วเลย และเรามาดูกันนะครับ ว่าผมจะได้หรือไม่ได้ หรือว่าได้ฮิบริเคียวยะ กี่ตัวกัน ขอเพิ่มเสียงนะครับ มันได้ยินสักหน่อย ปลุกฮุกฮุกเหิมกันแป๊บนึง ขอเวลาสักครู่ขอเตรียมใจเผื่อเกลือก่อน ที่จริงอะ ที่จริงก่อนหน้านี้กิจกรรมหน้านี้ผม ผมไม่ได้สุ่ม เพราะกิจกรรมหน้านี้มันเป็นของ โก โกคุโร่มั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะ เนี่ยของตัวเนี่ย โกคุโร่ เนี่ย เนี่ยของตัวเนี่ย ผมคิดว่า เอ๊ะ ผมคิดว่ามัน ไม่น่าเก่งหรือเปล่าสักอย่าง ผมก็เลยไม่สุ่ม เพราะว่าผมไปดูที่ จัดอันดับในกลุ่ม ในกลุ่มรีบอนไทยแลนด์ โกคุเรระมันอยู่แรงเอสอ่ะ ผมก็เลยแบบ เฮ้ย ไม่เอาดีกว่า แต่ครั้งนี้ฮิบาริเคียวยะมันอยู่แรง เอส เอส เลยไง มัน เอส เอส มันคิดว่ามันต้องดีกว่าโกคุเดระ ฮายาโตะภาคอนาคตแน่นอน ผมก็เลยมาทำคลิปนี้มาสุ่ม ก็เลย ตั้งแต่ตอนนั้นผมก็เลยดอง ดอง อันนี้ตองตั๋วสุ่มไว้ มา เป็นการไม่เสียเวลาจะเริ่มสุ่มแล้วนะ ตอนนี้ลัคกี้ผมมี สามสิบเอ็ด ใบนะ นี่ลัคกี้ มาเริ่มเลย เอ้ย โกคุเดระภาคปัจจุบัน อ่า ได้โกคุเคระแค่หนึ่งตัว มาต่อเลย จะออกไหม อ้าว ออก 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 เอาแล้ว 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 ได้ตัวอะไรกัน โอ้โห โมคุโร นี่ผมบอกเลยว่าตัวนี้ที่ผมเคยเล่นมามันเล่นยากมากเลยนะ ผมคิดว่าอย่างนั้นนะ ตัวเนี้ย อ่ะ ต่อเลย
เลื่อนไปเลื่อนไป
ต่อกันเลย ตอนนี้ที่แน่ๆผมได้ เอส เอส อาร์ สองตัวแน่นอนนาทีนี้ เพราะผมเหลือตัวร้อย ร้อยแปดสิบใบ เพราะมันลัคกี้ การันตี ร้อยยี่สิบใบได้ เอส เอส อาร์ ได้เลียวเฮ ต่อเลยครับผม ออกไหม อ๋อย ไม่แสงไม่ออก
俺の剣は命を取るためじゃなく。
ยามาโตะ มาครับอีก มาต่อกันเลย มี โอ้ย ไม่มีแสง
ได้โกคูดินละภาคอดีต
อ้าว ต่อเลย โอ้ย ไม่ได้อีกแล้ว มา จะเป็นตัวอะไรกัน อ้าว ได้ตัวนี้ อัศนี เลวีอาแทน อ่ะ ต่อเลย โอ้ย
โหได้โคมหมด โดคุโลโคม มาต่ออีกสิบเลย ได้ซึนะเลยเนี่ย ซึนะอดีต สุ่มอีกสิบเลย อืมได้อีผีสิบปีข้างหน้า
ได้บาบาจิวบาจิ
โอ้โหไม่มีแสง ได้ซึนะ โหลัคกี้ถึงลัคกี้แล้วเลยยี่สิบตัว โอ้ได้ตัวที่สอง
มาอันนี้ชัวร์ๆได้แน่นอนแล้ว เอส เอส อาร์ แต่จะเป็นตัวอะไรมาดูเลย ได้รอบการันตี จะได้ตัวอะไรกัน เฮ้ย เฮ้ย ลุ้น ลุ้น ได้ตัวอะไรเนี่ย อ้าว ออกแล้ว โอ้โห เพิ่งมาออกที่การันตี เต็มเต็ม ไม่รู้โชคดีหรือเปล่า โอ้โห ดูดิ คำนวณดิ เสียทั้งหมดกี่ตั๋ว เราตีประมาณสองร้อยตั๋ว ลบกับหกสิบสอง เราใช้ใช้ไปทั้งหมดหนึ่งร้อยสามสิบแปดใบโอ้โหยผมก็จะพอเท่านี้แหละครับ ผมจะไม่สุ่มแล้ว หาสุ่มรอบอื่นดีกว่า เพราะเพราะเรามันสายเติมแค่เล็กน้อย ผมแนะนำสำหรับใครที่สายเติมเล็กน้อยสุ่มได้ตัวก็พอแล้ว อย่าไปสุ่มเพิ่มเลยจริงๆ เดี๋ยวรับรางวัลก่อนโธ่ร้อยสามสิบครั้ง ร้อยสี่สิบครั้ง ร้อยสี่สิบ ถ้าสุ่มอีกสี่สิบก็จะเป็นร้อยแปดสิบ ได้อีกแปดใบ อ่ะมา สุ่มอีกสัก สุ่มอีกสักสี่สิบครั้งแล้วกัน เพื่อเพื่อได้ตั๋วแปดใบ
俺の剣は命を取るためじゃなく、守るためにあんだ。
เร็วๆเลยนะทีนี้ เพราะเพราะว่าเราไม่ได้คาดหวังแล้วตอนนี้
ムクロ様のために頑張る。
รอบนี้ได้ เอส อาร์ สองตัว ต่อเลยไม่ได้หวังแล้วทีนี้ กดข้ามเลยแล้วกัน ได้อันนี้ อ่า ได้ยามาโตะหนึ่งตัว กดข้ามเลย เราไม่หวังแล้ว โอเค ได้สปาร์ตา สปาร์ตัน อีกครั้งหนึ่ง สี่สิบ ขอลุ้นหน่อยแล้วกันรอบนี้ ไม่ลุ้นแล้ว สควอโลต่างหาก สปาร์ตันอะไรเนี่ย เรียบร้อย ร้อยแปดสิบครั้ง ไม่สุ่มเพิ่มแล้ว เพราะจะได้เก็บตั๋วไว้ สุ่มรอบหน้า เอาละครับผม อะไรครั้งนี้ก็จบไปที่เรียบร้อยแล้ว ถ้ามีรอบหน้าแล้วตั๋วเยอะอาจจะสุ่มให้ดูก็ได้นะครับ ยังไงวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ